สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Your Better เช่นเคยครับ ในวันนี้นะครับ ผมอยากจะพูดถึงหัวข้อที่สำคัญ และคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตและพัฒนาตนเองไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้น นั่นก็คือ การเปลี่ยนแปลงควรเริ่มช้าๆ เพราะว่าทิศทางสำคัญกว่าความเร็ว หลายๆ ครั้งเมื่อเราพูดถึงการพัฒนาตนเอง หรือการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่าง เรามักจะรู้สึกว่าต้องเร่งรีบทำให้มันเสร็จโดยเร็วที่สุด แต่ว่าจริงๆ แล้วครับ การเปลี่ยนแปลงที่มั่นคงและยั่งยืน ต้องอาศัยความอดทน การวางแผน และความแน่วแน่ในการเลือกเส้นทางที่ถูกต้องแต่แรก ซึ่งทิศทางที่เรากำลังมุ่งไปสำคัญกว่าความเร็วหรือการเร่งรีบ โดยวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าทำไมการเปลี่ยนแปลงทีละเล็กทีละน้อย หรือการเริ่มต้นช้าๆเนี่ยถึงดีกว่าในระยะยาว และเราจะทำอย่างไรได้บ้าง เพื่อให้มั่นใจว่าเรากำลังเดินไปในทิศทางที่ถูกต้องครับ เช่นเคยครับ ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหา ผมต้องบอกว่า หลักการและแนวคิดนี้ มันเกี่ยวข้องกับการพัฒนาตนเอง และการจัดการการเปลี่ยนแปลง และการสร้างนิสัยที่ยั่งยืน ซึ่งเป็นหัวข้อที่ได้รับการกล่าวถึงอย่างแพร่หลาย โดยนักเขียนและผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาตนเองหลายคน รวมถึงการศึกษาเกี่ยวกับการปรับปรุงตัวเองในระยะยาว เช่น ในหนังสือ The Power of Habit ของคุณชาลส์ ดูฮิก ที่เน้นถึงพฤติกรรมและกลไกของนิสัย ที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ทีละเล็กทีละน้อย การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมไม่ได้ต้องการความรวดเร็ว แต่ต้องการความสม่ำเสมอและการปรับตัวอย่างช้าๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาการอย่างถาวร หรือคุณไรอัน ฮอลิเดย์ นักเขียนที่ใช้ปรัชญา Stoicism ในการอธิบายว่าความสำเร็จที่แท้จริงมักมาจากการควบคุมตนเอง การทบทวนและปรับปรุงตนเองอย่างต่อเนื่อง มากกว่าความพยายามทำทุกอย่างให้สำเร็จอย่างรวดเร็ว เขาเน้นความสำคัญของการก้าวไปข้างหน้าในทิศทางที่ถูกต้อง และการเตรียมความพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงในระยะยาว และคุณมาร์แชล โกลด์สมิธ ผู้เขียนหนังสือ What Got You Here Won't Get You There ที่เน้นว่าการเปลี่ยนแปลงและการพัฒนาตนเองต้องใช้วิธีการใหม่ๆในการปรับปรุง ไม่จำเป็นต้องเร่งรีบครับ แต่ควรมุ่งไปที่การวางแผนและการสร้างนิสัยที่เหมาะสม โดยหลายๆแนวคิดจากแหล่งต่างๆนี้นะครับ ล้วนเน้นย้ำถึงความสำคัญของการเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง และการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องที่มีประสิทธิภาพมากกว่าความเร็วในการบรรลุผลลัพธ์ เพราะการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน ต้องการการปรับตัวและการวางแผนในระยะยาวครับ โดยผมอยากจะเริ่มที่คำถามสำคัญก่อนเลยครับ ก็คือ ทำไมทิศทางถึงสำคัญกว่าความเร็ว ลองนึกภาพง่ายๆว่า ถ้าคุณกำลังขับรถไปหาจุดหมายปลายทาง แต่หากคุณเร่งรีบอย่างเดียว โดยไม่ดูแผนที่ ไม่รู้จุดหมายที่แท้จริง คุณอาจจะขับไปผิดทางก็ได้ถูกไหมครับ และสุดท้าย แม้ว่าคุณจะขับเร็วแค่ไหนก็ตาม คุณก็ยังไม่ถึงจุดหมายที่คุณตั้งไว้อยู่ดี ฉะนั้นทิศทางจึงสำคัญกว่า เพราะถ้าเรารู้ว่าเรากำลังมุ่งหน้าไปทางไหน เราก็จะสามารถปรับแผนและปรับความเร็วได้ตามสถานการณ์ แต่ถ้าเราเร่งรีบไปโดยไม่มีแผนที่ชัดเจน เราจะพบว่าเราเสียเวลาฟรี เสียพลังงาน และสุดท้ายก็ต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่ ข้อคิดนะครับ เราควรใช้เวลาในการวางแผนว่าทิศทางที่เรากำลังจะเปลี่ยนแปลงนั้นถูกต้องหรือไม่ เราเดินไปสู่จุดหมายที่ถูกต้องไหม ไม่ใช่เพียงแค่เร่งความเร็วให้มันสำเร็จไวๆ เพราะถ้าเราเลือกผิดทาง เราก็ต้องย้อนกลับมาทบทวนใหม่ ซึ่งทำให้เราเสียเวลาในระยะยาวครับ แล้วการเริ่มต้นช้าๆ มีประโยชน์ยังไง คือมันทำให้เรามีเวลาในการปรับตัวและโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญ การเร่งรีบเปลี่ยนแปลงโดยไม่มีการเตรียมตัวที่ดี อาจจะทำให้เราล้มเหลวซะก่อน โดยประโยชน์ของการเริ่มต้นช้าๆนะครับ มีด้วยกัน 3 ข้อหลักๆ ดังนี้ ข้อแรก ช่วยให้เราโฟกัสกับคุณภาพมากกว่าปริมาณ การเปลี่ยนแปลงไม่จำเป็นต้องเป็นการทำสิ่งใหญ่ๆ ให้เสร็จเร็ว แต่การเริ่มต้นช้าๆ ทำให้เราสามารถโฟกัสกับคุณภาพของการเปลี่ยนแปลง เช่น การฝึกทักษะใหม่ๆ การทำสิ่งเล็กๆ ให้ดีที่สุด ซึ่งตรงนี้แหละครับ จะช่วยสร้างพื้นฐานที่แข็งแรงสำหรับการเติบโตในระยะยาว ข้อ 2 ลดความเครียดและความกดดัน ถ้าเราพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองในเวลาที่รวดเร็วเกินไป เราจะรู้สึกเครียดและกดดันตัวเองมาก การเปลี่ยนแปลงช้าๆ ช่วยให้เรามีเวลาปรับตัวและลดความเครียดจากการต้องทำทุกอย่างให้เสร็จโดยเร็ว ข้อ 3 ช่วยให้มีเวลาทบทวนและปรับปรุง เมื่อเราเริ่มต้นช้าๆ เรามีโอกาสในการทบทวนว่าก้าวที่เรากำลังเดินไปนั้นถูกต้องหรือไม่ หากมีปัญหาเกิดขึ้น เราสามารถปรับปรุงและแก้ไขได้ทันที แต่ถ้าเราวิ่งเร็วไปโดยไม่คำนึงถึงเส้นทาง เราอาจมองไม่เห็นปัญหาเล็กๆ ที่จะสะสมและกลายเป็นปัญหาใหญ่ได้ในอนาคต ตัวอย่างครับ ลองนึกถึงนักกีฬาที่ต้องฝึกซ้อม เช่น นักวิ่งมาราธอน เขาจะไม่เริ่มวิ่งเร็วที่สุดในวันแรก แต่จะค่อยๆเพิ่มความเร็วและระยะทางตามลำดับ เพื่อให้ร่างกายเกิดการปรับตัวและสร้างความแข็งแกร่งในระยะยาว การค่อยๆฝึกนี้ทำให้เขาสามารถวิ่งได้ไกลและยาวนานขึ้น โดยที่ไม่เกิดอาการบาดเจ็บครับ นอกจากนี้นะครับ ยังมีอีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญมากก็คือ การเปลี่ยนแปลงทีละเล็กทีละน้อยอย่างต่อเนื่อง จะช่วยให้เราสร้างนิสัยที่ยั่งยืน การเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว อาจจะทำให้เราเห็นผลลัพธ์ในระยะสั้น แต่ผลลัพธ์นั้นมักจะไม่คงทนและไม่ยั่งยืน แล้วทำไมการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆถึงสำคัญ เพราะการเปลี่ยนแปลงทีละเล็กทีละน้อย ช่วยให้เราสามารถสร้างความเคยชินกับพฤติกรรมใหม่ๆได้ อย่างค่อยเป็นค่อยไป เราจะไม่รู้สึกกดดัน หรือต้องปรับตัวอย่างรวดเร็วเกินไป การเปลี่ยนแปลงเล็กๆทีละก้าวช่วยให้เราค่อยๆสร้างนิสัยที่สามารถยั่งยืนได้ในระยะยาว ลองนึกถึงการออกกำลังกายครับ ถ้าคุณตั้งเป้าว่าจะไปออกกำลังกายทุกวันเป็นเวลา1ชั่วโมง ตั้งแต่วันแรก คุณอาจจะทำได้แค่ช่วงแรก แต่เมื่อเวลาผ่านไป คุณจะเริ่มเหนื่อยและหมดแรง แต่ถ้าคุณเริ่มต้นด้วยการออกกำลังกายวันละ15นาทีพอ และค่อยๆเพิ่มขึ้นทีละน้อย คุณจะมีโอกาสสร้างนิสัยนี้ในระยะยาว และสามารถทำได้ต่อเนื่องกว่า คือการเปลี่ยนแปลงทีละเล็กทีละน้อยเนี่ย จะช่วยคุณปรับตัวได้ดีขึ้น และทำให้พฤติกรรมใหม่ๆ กลายเป็นนิสัยที่คุณสามารถทำได้อย่างยั่งยืนในระยะยาวครับ อีกทั้งในขณะที่เรากำลังเปลี่ยนแปลงตัวเอง เราควรมีการทบทวนและปรับแผนอยู่เสมอ อย่าลืมนะครับว่าไม่มีแผนใดที่สมบูรณ์แบบตั้งแต่แรก เราอาจจะต้องปรับตัวและปรับแผนระหว่างทาง เพื่อให้มั่นใจว่าเรายังคงเดินอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้อง ทำไมการทบทวนและปรับแผนถึงสำคัญ เพราะระหว่างทางที่เราเดินไปสู่เป้าหมาย เราจะเจอกับอุปสรรคและความเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิด ซึ่งการทบทวนเส้นทางและแผนที่ที่เราวางไว้เป็นระยะเนี่ย จะช่วยเราปรับตัวได้ทันทีเมื่อมีปัญหาที่เกิดขึ้น และยังช่วยให้เรามองเห็นโอกาสใหม่ๆที่อาจจะพัฒนาได้อีกด้วย สมมุติว่าคุณกำลังเริ่มต้นธุรกิจ และคุณได้วางแผนทางธุรกิจอย่างรอบคอบแล้ว แต่เมื่อเวลาผ่านไป คุณพบว่าตลาดมีการเปลี่ยนแปลง คุณอาจจะต้องทบทวนแผนธุรกิจ และปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป เพื่อให้ธุรกิจของคุณยังคงเดินต่อไปได้ครับ และสิ่งสุดท้ายที่ผมอยากจะฝากไว้ก็คือ อย่าเร่งรีบในสิ่งที่ต้องใช้เวลา หลายๆคนมักจะคิดว่าการเปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือการประสบความสำเร็จต้องเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่ในความเป็นจริง สิ่งที่มีค่าและยั่งยืน มักต้องใช้เวลาในการเติบโต เหมือนกับการปลูกต้นไม้ครับ ต้นไม้ที่แข็งแรงต้องการการดูแล การเอาใจใส่ และเวลาที่เหมาะสม มันไม่สามารถโตได้ภายในวันเดียวหรือเดือนเดียว เช่นเดียวกับการเปลี่ยนแปลงของตัวเราเอง เราต้องให้เวลาและพลังงานกับตัวเองในการพัฒนาทีละน้อย เพื่อให้เราเติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืนในระยะยาว เพราะฉะนั้นอย่ากดดันตัวเองให้ต้องเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในทันที เพราะความสำเร็จที่แท้จริงต้องใช้เวลา แต่ถ้าคุณมุ่งเน้นไปที่การเดินทางในทิศทางที่ถูกต้อง คุณจะไปถึงเป้าหมายได้อย่างแน่นอนครับ สรุปก็คือ การเปลี่ยนแปลงควรเริ่มช้าๆ เพราะทิศทางสำคัญกว่าความเร็ว เราควรให้ความสำคัญกับการวางแผนที่ดี และค่อยๆก้าวเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง แม้ว่ามันจะไม่เร็ว แต่ถ้าเรามั่นใจว่าเราเดินไปในทิศทางที่ถูก เราจะไปถึงจุดหมายได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนครับ ยังไงขอบคุณที่รับฟังคลิปนี้จนจบนะครับ ผมหวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนที่กำลังพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง ได้ลองนำไปปรับใช้ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดปุ่มแจ้งเตือนไว้ ที่สำคัญคุณสามารถแชร์ให้กับเพื่อนๆได้นะครับ เพื่อสร้างสังคมและสร้างพลังบวกไปด้วยกัน สุดท้ายผมเชื่อว่าคุณจะเป็นคนที่ดีขึ้นได้แน่นอน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ